คืบหน้ากรณีที่ชายชาวต่างด้าวคนหนึ่งครับบุกไปที่บ้านโดยจะไปหาตัวภรรยาที่ตั้งท้องห้าเดือนก็คือภรรยาเนี่ยมารับงานดูแลผู้สูงอายุในบ้านแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมาแล้วไม่กดกริ่งครับปีนเข้าไปในบ้านไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งครับเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นสามีของตัวหญิงสาวที่เขาจ้างมาดูแลเมียนี่แหละสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าชายต่างด้าวคนนั้นครับใช้ปืนยิงเจ้าของบ้านเสียชีวิตแล้วขโมยรถขับหนีออกมาจากบ้านแล้วก็ไปขับชนคนอื่นเขาไปทั่วด้วยนะครับความคืบหน้าเรื่องนี้มาดูกันหน่อยครับเบื้องต้นเห็นที่เป็นข่าวกันไปนะครับทางด้านลูกสาวคนเล็กพร้อมกับตัวแฟนหนุ่มนะครับก็เดินทางมารับร่างของผู้เสียชีวิตก็คือคุณพ่อที่นิติเวชศาสตร์ศิริราชนะครับโดยลูกสาวก็ได้เตรียมเสื้อผ้าของพ่อจำนวนหลายชุดครับแต่ทันทีที่ตัวเธอได้เห็นร่างของคุณพ่อ ที่ไร้ซึ่งจิตวิญญาณของพ่อแล้วครับเจ้าตัวกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ครับแขนขานี่อ่อนแรงจนแฟนหนุ่มเนี่ยต้องเข้ามาประคองเอาไว้นะครับลูกสาวเปิดเผยความรู้สึกกับผู้สื่อข่าวด้วยอาการสั่นเครือคือมือเนี่ยสั่นตลอดเวลาครับน้ำตาคลอว่าเอาจริงๆแล้วด้วยความที่ว่าเธอเองเนี่ยก็แยกออกไปอยู่บ้านของเธอนะครับก็มีมาเจอพ่อบ้างเป็นครั้งเป็นคราวมาหาพ่อบ้างหาแม่บ้างจริงๆเนี่ยมีนัดกับพ่อเอาไว้ว่า เสาร์ สิบพฤษภาคมคุณผู้ชมครับคือวันเกิดเหตุ จริงๆแล้วมีนัดกับพ่อว่าจะพาพ่อไปทำบุญที่นครนายกสุดท้ายกลายเป็นว่าจะมารับพ่อที่บ้านกลายเป็นว่าต้องมารับศพคุณพ่อที่โรงพยาบาลแทนนะครับเบื้องต้นนะครับทางด้านของ ข้อมูลก็คือว่าตัวผู้ตายคือคุณพ่อของเธอเนี่ยพยายามที่จะปกป้องลูกจ้างหรือว่าหญิงสาวชาวเมียนมาที่ตั้งครรภ์ไว้ห้าเดือนเพราะว่าตอนที่ตัวหญิงสาวชาวเมียนมามาให้ปากคำกับตำรวจเนี่ยตัวเธอพูดแต่เพียงว่าฝ่ายชายเนี่ยมันจะมาฆ่าหนูค่ะแล้วด้วยความที่ว่าอยู่ๆก็ปีนบ้านเข้าไปแบบนี้ตัวคุณพ่อก็เลยน่าที่จะปกป้องลูกจ้างหญิงคนนั้นสุดท้ายกลายเป็นเหตุดังกล่าวนี่แหละครับ
เขามีเจตนาดีเขา คิดว่าเขาอ่ะ ไม่คิดไม่คิดจะแบบทำร้ายใครเขาแค่อยาก ขู่ให้ออกไปจากบ้านเขาอยากปกป้องคนในบ้านแต่ชีวิตนี้พ่อไม่เคยใช้ยิงพ่อแค่แบบมีไว้ที่บ้าน ทำไมคือคือในใจแค่แบบทำไม เขาไม่ใช่ลูกจ้างคุณพ่อด้วยนะคะเขาไม่เคยคือเขามามาที่บ้านคือมาส่งเมียแต่ว่าแบบ แค่แบบทำไมอ่ะคือพ่อหางานให้พ่อเคยให้เงิน พ่อเคยให้เงินใช่ค่ะเขาเคยมาขอเงินแล้วก็แบบเออ มีแต่คำว่าทำไมแต่ว่าจะไปถามเขาไหมทำไมเขาก็คงไม่มีคำตอบให้แต่ว่าแบบ ก็อยากเห็นหน้า สักครั้งหนึ่งแต่มัน สูงสุดค่ะสูงสุด
คือไม่ใช่ว่าผู้ก่อเหตุไม่เคยมานะครับก็เคยมาส่งเมียเนี่ยแหละครับเพียงแต่ว่าส่งเมียครั้งล่าสุดก็คือช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้วมาครั้งนี้นั่งแท็กซี่มาพอมาถึงข้างบ้านเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับกิจการหนึ่งเขาบอกว่าเอ้ยทำไมจู่ๆเนี่ยจะปีนเข้าไปเล่าไม่ได้นะจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังออกมานั่นเองนะครับแล้วหลังจากที่ก่อเหตุก็ปรากฏว่าตัวบุคคลดังกล่าวทราบชื่อภายหลังก็คือนายไสหวนนะครับก่อเหตุแล้วยังขโมยรถยนต์คันนี้ฮะของผู้เสียชีวิตก็คือคุณพ่อของเธอคนเมื่อกี้เนี่ยขับหนีไป แล้วด้วยความเคารพนะครับด้วยความที่ไม่แน่ใจว่าขับรถเป็นหรือเปล่าฮะไปชนเขาไปทั่วจนกระทั่งมีพลเมืองดีเนี่ยพยายามที่จะขี่ไล่ตามเพราะว่ารถคันนี้พอชนไปแล้วเนี่ยไม่ยอมจอดลงมารับผิดชอบนะครับสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับไปเจอว่ารถคันนี้จุดจอดทิ้งไว้ที่ซอยแห่งหนึ่งในถนนวิภาวดีแถวลาดยาวเขตจตุจักรกรุงเทพสภาพด้านหน้ารถนี่พังเสียหายแบบนี้แหละครับแต่เมื่อวันก่อนยังไม่พบตัวผู้ก่อเหตุจนกระทั่งล่าสุดครับทางด้านตำรวจสน.เพชรเกษมได้มีการโพสต์ประกาศสืบจับนะครับตามตัวนายสายหวนสัญชาติเมียนมาครับหากผู้ที่พบเห็นมีเบาะแสสามารถให้รางวัลนำจับได้สูงถึง สองหมื่น บาทแต่สุดท้ายแล้วเมื่อคืนนี้ช่วงค่ำครับคุณผู้ชมครับจากชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มจับกลุ่มตัวนายสายหวนผู้ก่อเหตุได้แล้วครับที่ซอยอ่อนนุชหกสิบห้า ย้ำอีกครั้งนะครับรถเนี่ยไปจอดทิ้งไว้ที่จตุจักรแต่ไปเจอเจ้าตัวอ่อนนุชหกสิบห้านะครับไกลเหมือนกันนะครับเนี่ยพร้อมของกลางคือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องบัตรประชาชนบัตรเครดิตของผู้ตายฮะคือมันขโมยไปด้วยนะครับพร้อมกับอาวุธปืนครับก่อนนำตัวมาสอบปากคำที่สน.เพชรเกษมครับส่วนสาเหตุที่ตัวนายคนนี้เนี่ยนะครับสายหวนเนี่ยโทรขู่ฆ่าภรรยาของตนเองที่กำลังตั้งท้องอยู่ห้าเดือนเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นจะมีปัญหากับตัวภรรยาแต่จากการสอบปากคำเบื้องต้นเนื่องจากว่าเป็นชาวต่างด้าวยังคุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะเจ้าตัวแค่บอกว่า ถ้าจะให้ขอโทษน่ะเหรอ ยิ้มเฉยๆครับไม่พูดคำว่าขอโทษออกมาครับ
ที่หนีไปสองวันอะไรอยากจะขอโทษกับลุงวิโรจน์ไหมคะพี่
ไม่ครับไม่มีสักอย่าง
ไม่ขอโทษเลยพี่
ไม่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  อ่าเดี๋ยว
เบื้องต้นเดี๋ยวคดีนี้นะครับพลตำรวจตรีคมสิทธิ์รังใสครับผู้บังคับการตำรวจนครบาลเก้าก็มีการเปิดเผยนะครับว่าต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งในวันนี้พร้อมกับต้องเตรียมล่ามมาช่วยในการสอบปากคำด้วยแต่เจ้าตัวรับสารภาพแล้วนะครับว่าที่บุกเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าจะมาหาเมียไม่ได้คิดจะมาวางแผนฆ่าผู้เสียชีวิตนะครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ